สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง หลังปีใหม่นะครับ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ดักหนูครับ ผมดักอยู่ข้างล่างพี่น้อง ตอนนี้ก็ดักเสร็จแล้วล่ะ ตะเว็นตกดินแล้วพี่น้อง บ่าวนิวทันได้กลับมาอยู่ จั่งใดกะรอลุ้นนำกันตอนแลงครับ ว่าสิหมานบ่นะพี่น้อง มีเฮานอนใต้ฮ่มมะขามนั่นแหละ ไปพี่น้อง พ้อกันมื้อแลงครับ ย่างมาไกลนะพี่น้อง <laughs> หลังแรกแหกหมานเฮา โอ้ ดีแล้วพี่น้อง งามๆ เลยครับพุ่น เดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งครับ เดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวหนูพี่น้อง เดี๋ยวเฮาใส่หม่องเก่า เพื่อหมาน งามอยู่เด้พี่น้อง รุ่นนี้ ไป รุ่นหลังต่อไปครับ นี่นะครับพี่น้อง ใส่ไว้นี่ เอ้า ดีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งครับ ตัวหนูพี่น้อง ใส่งามๆ ครับ อ่อนๆ อยู่ เขาก็ถืกครับ เอาละ ดูหลังต่อไปครับ เขาสั่นตอกได้ตัวหนึ่งนะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปลุ้นอยู่ฝุ่นนะครับ <laughs> บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเบิ่ง เอามายามกลับต่อ เอ้า ดีแล้วพี่น้อง โอ้ ใส่กระดูกกรอบพี่น้อง ขึ้นมาให้เบิ่ง หนูพุกหน่อยครับ เอาละ หลังต่อไปกัน อยู่คือเก่าอยู่พี่น้องหลังนี้ อีกหลังต่อมา โอ้ย ดีแล้วพี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งครับ ใส่ไว้หม่องเก่านะครับ ตัวหนูกะงามพี่น้อง เอาละ รุ่นหลังต่อไปกันมานี่ หมานแล้ว มีแต่ตำแยพี่น้อง <laughs> หม่นคัก หลังนั้นดีแล้ว พี่น้องเห็นบ่คุณ เดี๋ยวออกมาให้เบิ่งครับ ไอ้หม่องเก่าคือเก่า เขาใส่หม่องเก่าเบิดนะครับ หลังใดถืกเขาใส่หม่องเก่าเลย นี่ อ่อนๆ เลยพี่น้อง ตัวงามๆ ไป หลังต่อมาพี่น้อง เดี๋ยววางปืนไว้ก่อน ปืนผา เอ้า ดีดแล้วพี่น้อง ใส่ไว้เป็นแปนนี่ เอาละ ปุ่นน่ะ งามเลย งามเติบพี่น้อง ใส่นี่ถือว่างามครับ ไป ทางก็บ่ค่อยมีเลยพี่น้อง ใส่ไว้มั่ว ถืกเสือติดต่อกันพี่น้อง ใส่ไว้นี่ อ้าว เลี้ยงหลัง เลี้ยงหลังพี่น้อง เลี้ยงหลัง นั่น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  เอาละ ไปเบิ่งครับ ใส่งามเลยพี่น้อง ไป สองหลังติดต่อกันเดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปพี่น้องไปถือบ่ สามหลังติดต่อกันนี่งามเลยพี่น้อง <laughs> เอา ลุ้นต่อไปครับโพดอย่างมาอยู่พี่พี่น้อง แถวนี้แต่ว่าเขาใส่พุ่นครับ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งก่อน ถือบ่พี่น้อง หลังที่สามจากสองหลังที่ถือครับ ใส่ละกลับ เอ้านี่เด้กลับอ่ะ เอาดีดพี่น้องดีด เอาดีดเสย ถือแล้วพี่น้อง งามงามงามตัวงาม เอาละโน้นขึ้นมาเบิ่งตัวหนู
เดี๋ยวเข้าไปพี่น้อง
โอ้งามหลายครับ ใส่งามๆเลยพี่น้อง แต่ว่าแผ่วเขาไว้พี่ครับจากสามหลังติดต่อกันพี่น้องเขาใส่ไว้นี่หลังเดียวเท่านั้นแหละ
เอาละ
เอาสิหมานบ่ ดูน้ำกันครับ เขาใส่ไว้หัน ดีดอยู่พี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่นี่ โอ้งามคัก เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งครับเห็นละทางมันดีอยู่นะพี่น้อง
วางไว้หม้องเก่า
ห้องตัวหนูครับ ใส่นี่ถือว่างามอยู่นะครับบ่น้อยบ่ใหญ่นะครับ ไปหมานแล้ว ใส่กระดูกกรอบพี่น้อง น้อยอยู่พี่น้องอยากน้อยอยู่ ฮะ อยู่คือเก่าอยู่ ตอนนี้เขาใส่ไปสองหลังแล้วพี่น้อง อีกหลังหนึ่ง ใส่ไปนี่ ดีแล้วพี่น้อง เอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ งามเติบอยู่ด้วยพี่น้อง ใส่หมองเก่านี่ละนี่แถว ทางน้ำเลยพี่น้อง โอ้น้ำ ใส่ไปนี่เอ้า เฮ้ยพี่น้องดีแล้ว เอาละ งามเติบอยู่พี่น้อง เพิ่นลืมปูนะมึงเนี่ยครับ ถุงหนึ่งเลย กระสอบหนึ่งเลยครับ ข้าวโพดนะครับ เอาหลังต่อไปพี่น้อง เราย้อนหลังพี่น้อง ใส่ละ ใส่ไว้นี่ละพี่น้อง มันดีแล้วบ่ อ้าวเรียบร้อย โอ้ แผ่วสิหาย พูดหลังหนึ่งเดี๋ยวไปเบื้องหลังพุ่นน้ำ เอาหลังนี้ก่อนนั่น เรียบร้อยครับพุ่นฮะ
เรียบ
ตัวหนูพี่น้อง ใส่งามๆไปเบื้องหลังพุ่นต่อเนาะ ตัวหนูใส่ก่อน ไปพี่น้อง เราเบื้องหลังนี่แล้ว โอ้น้ำพี่น้องน้ำ ใส่ละ ใส่ไปใส่ละ หาก่อนพี่น้อง ทันดีดนะครับ ไป ต้องย่างวนไปหม่องเก่านะครับ ไปลุ้นหลังต่อไป หลังหนึ่งพี่น้อง ใส่ไว้ในเติบอยู่ดอก ดีดแล้ว โอ้ย เอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ ตัวหนูพี่น้อง ตัวใหญ่เขาเจ้าเบิดแล้วบ่ ยังตัวน้อยๆนะครับ หม่องเก่าพี่น้อง อ้าว เรียบร้อย ดีแล้วครับ ตัวงามเติบอยู่นะครับ พุ้น เสียงไล่กันอยู่เนาะ หลังต่อไปครับ ไว้ถืกบ่ ใส่ไม่ใส่ละ คือเก่าอยู่พี่น้อง หลังนี้ อันนี้เขาใส่หม่องเก่า หม่องเก่างวดที่แล้วอีหลีครับ <laughs> ฮะ ถืกบ่ คือเก่า อีกหลังนึงอยู่พุ้น เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อนพี่น้อง หลังนี้ก็อยู่คือเก่า ดีดอยู่ แต่ว่าบ่ถืกครับ ใส่ก่อนพี่น้อง พี่น้องมาสรุปผลงานรอบแรกนะครับ นะ นับกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 ตัวพี่น้องกับ อันนี้หนูสันตอกนะครับพี่น้อง 20 สันตอกสองตัว ฮะ มันมันครับพี่น้อง นี่นะครับ ตัวงามๆนะครับ ไป จังใดกะลุ้นกันรอบเช้าครับ
สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้อง โอ้ย เย็นหนาว ตะเว็นสิขึ้นแล้ว <laughs> นอนตื่นสวยครับ เอาละ จั่งใดกลับไปลุ้นนำกันครับมื้อนี้ บ่าวใส่ไว้ไสน้อหลังเนี่ย หาสองรอบก็บ่เห็นครับ ไป
เรียบร้อย ขี้กระต่ายทำงานพี่น้อง ว้า ขึ้นไว้เบิ่งครับ มากินขี้กระต่ายตี โอ้ย ไงนะครับ เอาละ หลังแรก ดอนนี่ ถืกแล้วพี่น้อง ไป ลุ้นกันต่อว่าสิถืกบ่ เราก็ได้ตัวเดียวพี่น้อง หนูนวลถืกเคิ่งตัว เดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งพี่น้อง ท้องขาวครับ หมาน สะสมไปเรื่อยๆ ครับ โอ้ย อีกหลังนี้เนี่ย ถืกบ่ ดีดบ่พี่น้อง ดีด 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 เดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งครับ ถือว่างามครับตัวนี้ หมานแล้ว ตัวที่สามมาแล้วครับ ไป ใส่ไว้หลังเดียว เอ้า เรียบร้อยพี่น้อง เอาละ นี่ ก้านคอเลยครับ หมานๆ แต้มสวยๆ สองหลัง ขี้ไต่บ่เอาเลยพี่น้อง หลังเนี่ย หลังนี้ครับ หลังนี้ก็ขี้กระต่ายคือกัน ทรงดีดได้อล่ะพี่น้อง อยู่บ่ โอ้ อยู่ อยู่ หลังนี้สามตัวแล้วพี่น้อง เอาละ เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งครับ โอ้ย ส่ำแขนเลยพี่น้อง งามงาม ไป หลังนี้บ่ทันได้ตุยนะครับ ปิดแล้ว นี่นะครับ งามเลย เอาละ ใส่ไว้ที่กันเติม อ้าว เรียบร้อยครับ หลังนี้ก็ได้ เดี๋ยวขึ้นมาให้เบิ่งครับพี่น้อง งามเลยครับ ใส่กระดูกกรอบๆ หลังนี้บ่ถืกครับ เอา เอ้า ว่ามันบ่ถืกพี่น้อง โอ้ ถืกอยู่ เอาละ ตัวงามเลยพี่น้อง กับเขาก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะครับ ไปลุ้นต่อไปครับ อีกจักหลังนี่ หลายหลังอยู่ แต่ว่าใกล้เบิดแล้ว ใส่ไว้นี่ละ งวดนี้มาก็ใส่คือเก่าพี่น้อง <laughs> ถืกบ่ถืกก็ใส่ไว้หม่องเก่าเนี่ย โอ้ได้ ดีดซื่อๆ ดีดซื่อๆ พี่น้อง บ่ถืก เป็นตามีถืกคักนี่ หลังนี้อยู่จังใดอยู่ซั่น เอาละพี่น้อง หลังต่อไป สรุปผลงานกันพี่น้อง งานเช้านี้เฮา โอ้ หมานเติบ หมานเติบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ เช้านี้ได้ 10 ตัวพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้เติบหนึ่งครับ 10 ตัว เดี๋ยวรอบ่าวนิวมา เดี๋ยวแต่งของถ่าบ่าวนิวครับ ได้กลับบ้านกัน เอ้า คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง คลิปหน้าสิพาพี่น้องไปทางใดหรือว่าไปไสทางใดก็ไปลุ้นนำกันนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับผม